สวัสดีครับ เล่นแกนนี่
ไม่ต้องมาเกียร์แล้วหรอก ไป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 เลยเพื่อน
เออ กูดูกูโดนขังข้างในบ้านเนี่ย
เกียเปิดไม่ได้ อ้าว
กูกูโดนขังข้างในบ้านเนี่ยจะให้กูพูดยังไง
ขังในบ้าน
คีย์พิเศษคืออะไรวะ
ในบ้านเฮ้ย ด่านที่สองแม่งเลยมาก
เฮ้ยไม่ ไม่เข้าใจว่ะ คีย์พิเศษคืออะไรวะ
ไปด้วยที่หมุนเหมือนกัน
ที่หมุน แกะอุ้ยกูตา กูตา
ไว้คุณตาอยู่ปะ เออว่ะ
เดี๋ยวกูล่อเอง ไปเลย
ไปตรงไหน
เดี๋ยวกูหนี กูกำลังล่อมันอยู่
ไปข้างบนใช่ไหม
ใช่
เจอเจอกระดูกไก่แล้ว
อือหือ โดนดังเปาะแปะ
เฮ้ยเจอเฮ้ยเราเจอกระสุนปืนไฟฟ้า เชี่ยคุณยายคุณยายคุณยาย
โอเค โอเค
เพื่อนเราเจอคุณยายด้วยระวังนะระวัง เอ็งอยู่ไหนแล้ววะ
โยเกิด โยเกิดอ่ะ
ลองกำลังกลับออกไปอีกรอบ
โอ้โห โดนอีกแล้ว
มีกล้องวงจรปิด มาเดี๋ยวล็อกให้ทางนี้ ไปเลยเพื่อน
ไม่ทันแล้ว ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ตัวปู่สันด้วยนะ
คนปู่
คุณแบบ
ปู่โจเซฟสตาลิน
ไอ้ โจเซฟสตาร์ลิน
เอเรารู้แล้วตั้งชื่อใหม่ให้แกนนี่กับตา ตา
อืม
ปู่โจเซฟสตาลินแล้วคุณยายโดนเรียกว่า
พี่
ฮิตเลอร์
โอ้โห
ฮิตเลอร์
ไม่เหลืองเลยวะ
คุณตายคุณตาไม่ดัก
โอ้คลิปไม่เหลืองเหรอวะไอ้เหี้ย
ที่เราพูดเมื่อกี้เหรอ
เออ เออ เออไม่ช่าง
นั่นไง
ช่างมันเถอะ
เยี่ยม
ช่างมันเถอะ
อยู่ไหนแล้ว
กูอยู่ข้างบน เขียว เฮ้ย เออว่ะ เจอ โอ้โห เจอที่เปิดประตูลูกซอง
เชื่อเชื่อไฟฟ้าป่ะ
เออเชี่ย
อ๋อ มึง มึงมีปืนไฟฟ้าไหมขอปืนไฟฟ้าก่อนขอปืนไฟฟ้าตามมา
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่มี แป๊บนึง
อยากอยู่ในกับวะ
เอา มีปืนลูกซองด้วย
ปืนไฟฟ้า
มีปืนลูกซอง
มีกระสุนไหม
มีมีมีได้เวลาละ
จากการคุณตา ไม่มันถือแฉลงมาแล้ว
แมกนัม
เออ มากูขอด้วย
ถือได้ปะ
มาไอ้แก
โอเค แกไม่แกไม่รอดแน่
เออ ได้ เป็นไงบัตรมัน
ๆโอ้โห เออ เฮ้ยตัวตัวนี้กระตัวนี้กระเด็นน่ะ
โอ้คนจนกับคนรวย
เฮียไอ้เฮียไอ้เฮีย
โอ้โหที่สามเร็วจังวะ หวังว่าคลิปไม่ติดเหลืองนะที่เราพูดอะไรเมื่อกี้อ่ะ
ช่างมันเถอะ
อันนี้พูดแบบประชดเฉยๆนะขอร้องว่ายูทูบเข้าใจด้วย เฮ้ยเราได้กุญแจด้วย กุญแจจากคุณตาเอามาทำอะไรได้บ้าง
เออเราเราได้กุญแจคุณตาแล้ว
เยี่ยมได้ยินเลยอายุอย่างดังเลย
เดี๋ยวนะทำอะไรวะ
โอ้นี่ไงกุญแจเฮลิคอปเตอร์
เอ้า กุญแจเฮลิคอปเตอร์ อุ้ยอย่าอย่าอย่าไฟอย่าเราไฟเฮ้ย
นี่ไงตรง ไม่รู้ เรารู้ที่ตรงนั้นอ่ะมันจะมีไอ้ต้องให้เนื้อไก่ในตัวสัตว์นั้นอ่ะเคยเล่นอยู่
ใช่ อะไรวะ
โหคืนที่สี่เร็วจังวะไม่น่าทำเลย มีทางเดียวห้ามลง เพื่อนอยู่ไหน
กูอยู่ กูอยู่ตรงนั้นแหละ
อีกระดิ่ง คานวะ
กระดิ่งไม่อยู่ตรงไหนบ้างวะน่ะ
เงิน
ทำไมมัน ทำไมมันขึ้นมันขึ้นมาอย่างนี้วะ เหี้ย
ตามตาม
เหี้ยคุณต่อ
โอ้
เฮ้ย ต่อ คุณต่อ
มันตลอด ใครก็ได้กูขอปืนไฟฟ้าเถอะเยี่ยมกูต้องการจัดการในสองคนนี้
อุทาหรณ์วะ กุญแจรักษาความปลอดภัย
จำไม่ได้ปืนไฟฟ้ามันอยู่ไหนถึงจะเคยเล่นเมื่อกี้จำไม่ได้
I see you I see you I see you
โอ้ มันแปลว่าอะไรวะ
ฉันเห็นเธอฉันเห็นแล้ว
นี่นะกูเจอกระดูกไก่
โอ้โหบ้านมึงโสโครกเกิน
เชี่ยยาย เชี่ยเชี่ยเชี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยช่วยด้วย
อะไรเนี่ย แป๊บนึง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตกใจอยู่ห้องครัวไปเอามา
เชี่ยเชี่ย
มันจะมี
แป๊บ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 เฮ้ย มันมาสองฝั่งเลย
มาสอง สร้าง
จะเอาตัวรอดยังไงวะเนี่ย
ยังไงดีวะกูไม่มีไฟฉาย
เหี้ยไอ้เหี้ย เชี่ยไม่มีไม่มีปืนอีกไอ้เหี้ย เหี้ย
โอ้โห เออช่วยกูด้วย
แป๊บนึง
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วช่วยด้วยครับพ่อหมอพ่อหมอ
ตีเนี่ยสะดุดล้ม
เชี่ยคุณยายคุณยาย
แกนี่ เชี่ย ปังสะดุดล้มอุ้ยสะดุดล้ม
ไอตัวก็ไอตัวปืนอยู่ตรงไหนวะ
แป๊บนึง มันมีไม่ใช่เหรอวะ
จำได้เออนี่ไงเจอแล้วข้างในนี้
โอ้ไหนไหน
มันจะใช่เปล่า เฮ้ยมันเป็นที่หมุนอะไรสักอย่าง
อ๋อ
อ๋อจับ
เนื้อ
จับประตู
เฮ้ยล็อกประตู ล็อกประตูเฮ้ยมีมีคาวบาวอ่ะ เนี่ยน่าจะใช้อย่างล่าล่างอ่ะ
เดี๋ยวแฉลงนี่ปล้นมาจากอีกาเหรอ
เออมั้งนะ ครีมตัดครีมตัดหนึ่ง
แล้ว แล้วไอ้แฉลงนี่มันทำอะไรได้บ้างวะ
แป๊บหนึ่ง
อ๋อนี่ไงมันจะมีเรืออยู่ข้างล่างนี้